สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับ สำหรับดูคลิปนี้นะครับ เป็น งานซ่อมเนาะ ตัวนี้เป็นเอ่อ Fender เนาะนะครับ Twist นะครับ ตัวนี้นะครับ อาการก็คือ เปิดไม่ติดนะครับ การที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ คือเปิดไม่ติดนะครับ ขอลองก่อนเนาะ test นิดนึงนะครับ คาดว่าน่าจะหนักนะอาการนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะครับ ปกติแล้วอะผมจะค่อนข้างหูไวนะ <laughs> หูแวว หูแวว นี่นะผมเสียบปลั๊กนะฮะ ถ้าเสียบปลั๊กเนี่ย มีการ spark เนี่ย นะครับ แสดงว่า supply ยังทำงานอยู่นะครับ power supply นะครับเนี่ยมีแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับอย่างเงี้ย power supply ยังทำงานอยู่ แทบไม่ต้องแกะเลย นะครับ ไม่แทบแทบไม่จำเป็นต้องเช็คอะไรเลยนะครับ ก็คือเอ่อตัว เมนบอร์ดมีปัญหานะครับ เมนบอร์ดเสียนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ อย่างที่ว่าเนาะขอแกะดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยเอ่อ ถ้าเสียบเนี่ยถ้าผมจากประสบการณ์นะ คือถ้าเสียบ ถ้าเสียบสายปลั๊กไฟเนี่ย แล้วมันมีแป๊ะเนี่ย แสดงว่า supply นะครับ power supply ยังทำงานปกติอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ แต่ก็ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ที่ผมเจอมานะ แล้วพอ power supply ทำงานอยู่เนี่ย ปกติเนี่ย รุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือตัว เมนบอร์ดเสียนะครับ เพราะรุ่นนี้เขาไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เขาไม่มี มีแค่แบบ เอ่อ supply แล้วก็ ต่อไฟเข้าโดยตรงเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่เป็น ดี ซี เนาะ อ้าว โอเค จัดไป ครับ สวัสดีครับผมนะ สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ เอ่อ ตัว Fender นะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย โอเค Bluetooth โอเคนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดมานะครับ เรียบร้อยละ
สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว
ดูสายของผมซะก่อน
ทำฉันเศร้า
สายโตมาก
เหงาเพราะคิดถึงเธอ
<laughs> โอเคนะครับผมนะฮะ เรียบร้อย
ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ
ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เปิดทิ้งไว้เนาะนะครับ เปิดทิ้งไว้ ดูอาการเนาะ วันนี้น่าจะทิ้งไว้สัก สี่ห้า ชั่วโมงเนาะ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็เดี๋ยวผม จะส่ง เอ่อ ที่จะส่งเหตุตัวนี้เป็นงานหน้าร้านนะครับเนาะ ตัวนี้ไม่มี ไม่มีสาย โอเค นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้า ถ้าเทสแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ปิดเคส เดี๋ยวติดต่อให้มารับเนาะ ที่หน้าร้านเนาะนะครับ ตัวนี้สายนี้ขาด เรียบร้อยครับ
ทั้งคืนและวัน ได้เจอแค่ความว่างเปล่า
M Z Black M Z Still screaming out that Black M Z Black M Z Still screaming out that.
Black M Z Black M Z still screaming out that Black M Z Black M Z still screaming out that. Black M Z Black M Z still screaming out that Black M Z Black M Z still screaming out that. Black M Z Black M Z still screaming out that Black M Z Black M Z still screaming out.